อุ้ยแซ่บมันดี ดีมาก โคตรอร่อยอ่ะรสชาติไม่แพ้ญี่ปุ่นนะครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋านะครับโอ้โหวันนี้ตื่นเช้ามากไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้มาก่อนเพราะว่าวันนี้นะครับผมจะต้องมากินร้านนี้ให้ได้นะฮะเป็นซูชินะครับผมสายพานที่ดังมากในญี่ปุ่นตอนนี้เวลานี้เขามาเปิดสาขาแรกที่ประเทศไทยแล้วนะครับผมที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 นะฮะเดี๋ยวเราไปดูร้านเขากันดีกว่านะครับผมว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมจะบอกไว้ก่อนว่าผมเคยกินแล้วที่ญี่ปุ่นนะแต่ว่ายังไม่เคยกินที่ไทยนะครับว่าจะอร่อยสู้กันได้หรือเปล่าตามไปเลยครับ หยิบแหลกครับให้ทีมงานเราก็อยู่ในร้านแล้วนะครับเมื่อเช้าได้คิวที่เท่าไหร่
เมื่อเช้าได้เลยก็คือเราอะไปรอ
อ๋อ
ตั้งแต่ห้างเปิดเลย
ก็คือว่าได้โต๊ะมุมดีที่สุดนะครับผมเพราะว่าให้น้องภูนะครับผมมาต่อคิวตั้งแต่ตอนห้างเปิดเลยนะครับตอนนี้คนยังเต็มร้านอ่ะคิดดูสิว่า เรามาตั้งแต่ 10 โมงตอนนี้ 11 โมงครึ่งคิวยังแน่นหน้าร้านอยู่เลยนะครับโอเคเราพูดถึงร้านดีกว่าเขาบอกว่าเป็นซูชิสายพานที่มีกว่า 600 สาขาที่ญี่ปุ่นนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มีราคานะฮะจานสีแดงเนี่ย40 บาทสีเงิน 60 สีทอง 80 สีดำ 120 บาทนะฮะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านี่ไงโอโทโร่40 บาท นี่ไงโอโทโร่มาแล้วโอโทโร่นี่คือส่วนที่แบบว่าอร่อยที่สุดของปลาทูน่าเลยนะโอ้มีแบบปั๊มด้วยเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยครับอันนี้คือน้ำร้อนแล้วก็เขาจะมีผงชาเขียวให้นี่ อยากให้ทุกคนก็ใส่เยอะ ประมาณนี้พอ อุ้ยมาชิมโอโทโร่เลยฮะ เนื้อดีมากอ่ะมากนี่ขยับมาแค่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง คือว่าตอนนั้นผมไปญี่ปุ่นตอนนั้นผมจำได้เลยว่าครั้งแรกเนี่ยผมอยากกินซูชิมากแล้วซูชิที่นู่นเนี่ยถูกมากก็เลยไปเข้าร้านนี้แล้วก็เลยได้กินแล้วบอกว่าถูกมากมันประมาณ100 กว่าเยนนะครับ100 กว่าเยนก็ประมาณกี่บาทประมาณ60 บาท30 บาทอะไรเงี้ยนี่ชูโทโร่ครับ รสชาติไม่แพ้ญี่ปุ่นนะครับชิมอันนี้ นี่จานสีแดงนี่แค่40 บาทเองนะได้ตั้ง2 ชิ้นนะได้เป็นไก่นะขอชิมหน่อย ไข่นุ่มมาก อันนี้คือจอนี่เราก็สามารถสั่งได้นะแล้วเดี๋ยวเขาทำมาให้เรานะฮะเอาเป็นโอโทโร่นี่ไหมโอโทโร่คัดพิเศษนี่ไงเขาจะขึ้นมา ขอขอบคุณนะเดี๋ยวเรารอโอโทโร่คัดพิเศษตอนที่เรากินไปเนี่ยคือโอโทโร่ธรรมดาโอโทโร่ธรรมดานี่คือ40 บาทเนี่ยจะบอกให้ว่าตอนที่เราไปญี่ปุ่นอ่ะมันจะมีเมนูแบบว่า ภาษาไทยภาษาอังกฤษ ญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นก็มีภาษาไทยนะนี่คือโอโทโร่แบบคัดพิเศษปกติไปกินข้างนอกนะคำหนึ่งประมาณ400ถึง500 บาทในไทยนะครับโอโทโร่นี่คือส่วนของท้องปลาแซลมอนนะครับผมมันก็จะแทรกมันเข้ามานะฮะความเหนียวของมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ กินเข้าไปปุ๊บจะละลายในปากเลยชิมกันดีกว่า
ところが、これをチャンスとばかりに出港の準備を始めた船がある。天候の変化を見極める。この状況でマグロが見えるというのだが、竹内さんが糸を引き上げ始めた。決して慌てない。あっという間に釣り上げた巨大マグロ。だが、これだけでは終わらない。
เด็ดมากบอกเลย120 บาทโคตรคุ้มเฮ้ยชิมพี่ชิมแซลมอนไปยัง
ยัง
ไม่ได้ชิมแซลมอนเน้นของอร่อยก่อนเลยคนไทยเรียกปลาส้มนะฮะ อุ้ย แซลมอนดีอ่ะ ดีอ่ะดีเลยแซ่บอีหลี อันนี้ปลาไหลนะฮะ นี่
พี่เต๋าคะ
อะ
เราว่าเรากินอย่างเดียวอ่ะมันไม่ได้สองอันเนี้ยพี่จะเอาอันไหนซ้ายกับขวา
ให้เลือกแล้วพี่จะได้อะไร
ได้แต่ความอร่อยในนี้จะมีวาซาบิ
อ่ะฮะ
พี่ต้องลุ้นเองโชคชะตาของพี่ว่าพี่จะเจออะไร
โอ้ยลุ้นเองช่วยกันตามว่าจะเจออะไรโบราณเขาว่าขวาร้ายซ้ายดีมาดูกันว่า ดวงของพี่เนี่ยจะดีขนาดไหนแล้วทำไมต้องทำเนี่ย ฮะซ้ายนะ ทำไมหน้านิ่งกันหมดเลยวะ
มันเป็นไงคะพี่
อ่ะโอ้ยชิวๆวาซาบิเผ็ดที่ไหนแล้วไม่เห็นเผ็ดเลย อ่ะมารีวิวต่อนี่คือปลาไหลนะฮะดูปลาไหลนะฮะดูความยาวของปลาไหลนะครับ ดีมากอยากให้ดูโต๊ะตอนนี้ครับ
อยากให้ดูตรงนี้
อยากให้ดูตรงนี้ฮะนี่คือสิ่งที่ผมกินไปในวันนี้นะฮะ
เพิ่งมา15 นาที
15 นาทีเองเหรอ มาแล้ว ผมเป็นคนที่ชอบกินไข่ตุ๋นมากไม่ว่าจะเป็นไข่ตุ๋นเกาหลีไข่ตุ๋นบ้านเราแล้วก็ไข่ตุ๋นญี่ปุ่นแต่ที่ผมชอบที่สุดก็คือไข่ตุ๋นญี่ปุ่นดูดิดูดิดูมันเด้งดูมันเด้ง เหมือนตัวไอ้ โพลิ่งอ่ะโพลิ่งในแร็กนาร็อกอ่ะตัวสีชมพูอ่ะ ก็จะมีผมว่าน่าจะเป็นเนื้อหรือหอย หอยมีอะไรอีก มีหมูแล้วก็มีกุ้ง พักเบรกครับ อันนี้นะครับ ปลาซาบะ ดองต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยชอบกินปลาซาบะมากเดี๋ยวมันจะมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ ดีมาก เฮ้ย อันนี้ปลาไหลแบบพิเศษฮะ เมื่อกี้มันมีแค่นี้ฮะ อันนี้มานี้เลย พักครึ่งมาเลย ดูความยาวดูความยาว1 2 3อร่อยมาก โคตรอร่อยอ่ะปลาไหลอย่างอร่อยอ่ะ อะไรมาอีก อันนี้เป็นโอโทโร่แบบคัดพิเศษแล้วก็กริลไฟมาฮะมานะ1 2 3อร่อยมากเด็ดจริง จะท่วมหัวอยู่แล้ว นี่ ตบท้ายด้วยของหวานมีสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็ได้เป็นวานิลา ชีส อร่อยมาก มาเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่าร้าน SUSHIRO ร้านนี้ เต็ม10ให้เท่าไหร่นะครับ ก็ โอเคครับอย่างแรกนะครับผมจะแบ่งคะแนนเป็นอย่างนี้นะครับรสชาติ3บรรยากาศ3แล้วก็ ราคาอีก3นะครับอีกหนึ่งคือความชอบส่วนตัวราคาผมให้ไปเลยนะครับ3เต็มส่วนเรื่องรสชาตินะครับผมให้2 ครึ่ง เพราะว่ามันเป็นแบบว่าไม่ได้พรีเมียมทั้งหมดไงมันก็จะมีแบบของถูกด้วยแล้วก็ของพรีเมียมก็มีบ้างนะครับผมอย่างที่3นะครับสถานที่นะครับ ผมบอกว่าโต๊ะเยอะมากแล้วก็อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เดินทางสะดวกแต่เสียอย่างเดียวสาขายังน้อยอยู่ให้อีก2 ครึ่ง รวมคะแนนสิเป็น8เต็ม10ใช่ไหมยัง
9
8เต็ม10
เอาเขาเปิดวอลพี่ว่าอย่าง
7 4ตอนนี้7แล้วไป5เอาไป5 4 3 2ตอนนี้ก็มี8คะแนนแล้วนะครับอีก1คะแนนจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้เพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัว นะครับ คิดว่าผมชอบไหมฮะ ไม่น่าเหลือ บอกเลยว่าชอบมากเป็นร้านแบบซูชิสายพานที่อันดับหนึ่งในใจผมแล้วนะครับราคามันจับต้องได้ราคามันก็ได้มาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะครับก็ให้อีก1คะแนนครับผมเป็นทั้งหมด9เต็ม10คะแนนนะครับ ก็นั่นแหละฮะถ้าใครสนใจก็มาได้นะครับสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมรักษาสุขภาพนะครับทุกคนบ๊ายบาย